อ่ะ ไหนลองบอกประโยชน์ของนมแม่มาให้ครูฟังสิ
ไม่ต้องชง ประหยัดเวลาสะอาดถูกหลักอนามัย ที่สำคัญพ่อก็สามารถกินได้ครับ
โตขึ้นพวกเราอยากเป็นอะไรคะ อ่ะคำก้อน
ผมอยากเป็นทหารครับ จะได้ปกป้องประชาชน
ดีดีดีอ่ะตะขบแล้วลูก
ผมอยากเป็นตำรวจครับ ผมจะได้ดูแลประชาชน
อ่ะสมชายละคะ
หนูอยากเป็นประชาชนค่ะเขาจะให้นายตะขบแล้วก็นายคำก้อนมาดูแลหนูค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの。
โอเคธนกฤตที่บ้านหนูทำอาชีพอะไรคะ
ธุรกิจใต้ดินครับครูอย่ารู้เลยครับ
ธุรกิจใต้ดินเหรอ เปิดบ่อน หวยใต้ดิน ขายยาเหรอ
ขุดมันครับ